จริงๆแผนของบริษัทเขาจะจัดสินค้าเป็นเซตๆเลยนะครับพี่ จัดเป็นเซต เซตหนึ่งก็อยู่ประมาณอย่างเซตตัว VR4 กระชายดำเนี่ย เขาจะจัดอยู่6ขวดเขาจะคิดอยู่ที่ 4,930 บาท เฉลี่ยแล้วโค้ดหนึ่งอยู่ประมาณ 5,000 บวกลบประมาณนี้ครับพี่
อืม
เขาก็จะจัดเป็นค่าเป็นชุดเขาไม่ได้จัดชุดเขา ถือเป็น250คะแนน แต่ละเซต1เซตเขาก็เรียกว่า
อืม
basic 2ชุดเขาเรียกว่า standard 6ชุดซูเปอร์แล้วก็10ชุดเรียกว่าพรีเมียม มันจะเป็นเซตแรกเข้าอยู่3เซต ทีนี้ จุดเด่นของเขาคือเซตแรกเข้าเนี่ยในการเลื่อน up ตำแหน่งต่างๆเนี่ยเขาจะรวมชุดเดิมได้ เช่นครั้งแรกเราเปิด basic ถ้าเราอยากจะ up ตำแหน่งเป็น standard 500ก็คือซื้ออีก1ชุด ก็รวมเป็น2ไม่ตัดก็คือสะสมไม่ให้ซื้อได้เรื่อยๆก็นับรวมไปเรื่อยๆซื้อสมมติมี1ชุดซื้อเพิ่มอีก5ชุดก็ได้เป็นซูเปอร์ นะครับซื้อเพิ่มอีก9ชุดก็ได้เป็นพรีเมียมมันก็สะสมไปได้อันนี้คือไม่จำกัดเวลาและแต่ละอันนี้มันจะมีข้อแตกต่าง นะครับว่าแผนของเขา อาจารย์วิเคราะห์ครับอันนี้เขาจัดเป็นเซตเป็นเซตไป นะครับ อันนี้คือเซตของเขาอันนี้คือ ราคาขายปลีกของเขานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยขายปลีกขายเป็นเซต
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่เราจัดเป็นเซตแล้วก็ในเรื่องเนี่ย เรื่องของแผนของเขานะครับนอกจากเป็นเซตแล้ว จุดเด่นของแผนเขาจริงๆนะครับที่ผมตัดสินใจที่ทำของเขาเลยจริงๆเนี่ยก็อยู่ตรงที่ คือตอนนี้เรามองว่าเทคโนโลยีในเรื่องต่างๆคนเนี่ยทุกวันนี้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปเยอะ การทำตลาดรูปแบบเดิมๆมันก็คงจะลำบากขึ้นแล้วก็มันไม่ทันยุค พอดีเขามาปรับใช้กับ การอีคอมเมิร์ซ การซื้อขายตั้งแต่สมัครจนถึงการจัดส่งสินค้าบริษัทก็ผ่านมือถือได้หมดเลย ไม่ต้องมานั่งกรอกแอปเขียนแอปใบสมัครกัน
อืม
ส่งสินค้าเนี่ยคะแนนทุกอย่างก็โชว์ได้ทันที สินค้าบริษัทส่งให้ฟรี นะครับ และรหัสเดียวของเราเนี่ย สามารถสปอนเซอร์ทุกสาขาทั่วโลกที่บริษัทเปิดนะครับ หมายความว่าเราคีย์สมัครมีตอนนี้มันมีสาขาที่ลาวกัมพูชาพวก มาเลสิงคโปร์อินโดพวกเนี้ยเราสามารถสมัครในเมืองไทยแล้วเลือกประเทศที่ออกโค้ดได้เลยโดยในมือถือเรา
อืมอืม
ให้เขาออกโค้ดแล้วรับสินค้าที่ไหนได้แล้วมันก็ run ให้เราเองทั้งหมด โดยที่ทุกประเทศราคาเขาก็อิงที่ราคาเดียวกัน อันนี้คือจุดเด่นของเขาแล้วก็รหัส4แพ็กเกจของเขาเนี่ยมันสามารถสะสมได้และที่สำคัญคือ เปิดครั้งเดียวก็จบไม่ต้องมานั่งรักษายอดรายเดือนนี่สำคัญ
อืม
นะครับไม่นั้นมันเหนื่อย มันโอ้โหแบบโบนัสก็ยังไม่พอกับค่ารักษายอดอะไรอย่างเงี้ยแถมปีหนึ่งถ้าไม่รักษายอดกี่ครั้งโดนตัดอะไรมันทุกวันนี้แต่แผนของเขานี่มันจะง่ายตรงที่ซื้อครั้งเดียวจบนะครับ รายได้ของเขาจะมีอยู่3ทาง คือ ซื้อครั้งเดียวจะมี3ทางมันจะมีค่าแนะนำให้ มีโบนัสจับคู่มีคะแนนกลุ่มนะครับทีนี้ในแต่ละและคำนวณรายวันให้ด้วยแผนเขาจ่ายรายวันตัวนี้ นะครับไม่ต้องรอเป็นเดือนไม่ต้องรอเป็นอาทิตย์ สมัครเขาซื้อวันนี้นะครับตอน 6 โมงเย็น ก็เริ่มสรุปยอดเครื่องมันจะเจน แล้วก็เที่ยงคืนก็จะเริ่มคำนวณโบนัสให้ แล้ววันรุ่งขึ้นเที่ยงเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีใน wallet เราเลย เราจะรู้เลยว่าจะเงินเข้าตอนไหนเนี่ยทีนี้ในแต่ละแผนเนี่ย นะครับ basic standard แล้วก็พวก super premium ข้อแตกต่างนะครับมันจะมีแตกต่างกันอย่างนี้นะครับอันดับแรกคือค่าแนะนำเนี่ย อันที่หนึ่งคือค่าแนะนำค่าแนะนำของเขานะครับพี่ เซตหนึ่งเนี่ยผู้แนะนำ นะครับแนะนำตรงเขาจะให้850ต่อเซต
อืม
นะครับซึ่งตอนแรกเราเข้าใจว่ามันเป็น fast start หรือเปล่าก็คือให้ครั้งแรกไหมไม่ใช่ทุกครั้งที่คนที่เราแนะนำตรง ไม่ว่าเราจะเอาไปต่อที่ไหนข้างล่างเนื่องจากเขาทำให้เราทำสองข้าง เราต้องเอาคนไปต่อข้างล่างเพราะฉะนั้นค่าแนะนำยังเป็นของเราตลอดชีพ ไม่ว่าคนนั้นจะซื้อตอนไหนนะครับ850ได้ซึ่งตำแหน่ง
อืม
นะครับได้เท่ากันไม่ว่าจะตำแหน่งไหนคือ850ต่อชุด อันที่สองนะครับข้อแตกต่างโบนัสก็คือโบนัสการจับคู่
อืม
matching เนี่ย ถ้า basic นะครับตำแหน่งแรก basic ต่อวันได้ 4,250 วันหนึ่ง จะมาเกินก็จ่ายแค่ 4,200 เดือนหนึ่งก็ 120,000 แต่ถ้าเกิดทีมงานเรา องค์กรมันเติบโตเยอะนะครับเราก็สามารถ up เพิ่มได้เป็น standard standard จะมี limit จ่ายอยู่ที่วันละ 8,500 เดือน 250,000 ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถถ้าเกิดทีมงานโตองค์กรมาเยอะเนื่องจากมันเป็นแผนสะสมมันไม่ได้ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการเติบโตกันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นช่วงที่เริ่มต้นบุกเบิกด้วยมันก็เลยโอกาสมันก็เลยต้องสำเร็จค่อนข้างจะสูงมาก นะครับ ซูเปอร์เนี่ยวันหนึ่งเขาให้ถึง 25,000 นะครับ
อืม
ซูเปอร์ 25,000 เดือนหนึ่งก็อยู่ที่ 760,000 แล้วก็ตั้งแต่ซูเปอร์ขึ้นไปนะครับจะมีโบนัสพิเศษเรียกว่าคะแนน RP คือเป็นคะแนนกลุ่ม แต่ถ้าต่ำกว่าซูเปอร์จะไม่มีโบนัสตัวนี้รายได้ตัวนี้ มีคะแนนกลุ่ม ได้เดือนหนึ่งไม่เกิน1,000 คะแนน คะแนนหนึ่งมัน850 1,000 คะแนนก็คือ 850,000 นะครับ
อืม
ซึ่งโบนัสตัวนี้เป็นโบนัสที่ ใช้ในรายเดือนนะครับใช้เดือนเดียว นะครับคิดเดือนต่อเดือน ซึ่งโบนัสตัวนี้เขาต้อง limit ไว้ เพราะว่าโบนัสตัวนี้มันจ่ายเยอะ เพราะมันเป็นยอดองค์กรโตลงข้างล่างเพราะมันจะซ้อนซ้อนซ้อนกัน ข้างล่างเราได้ RP คะแนนเดียวกันก็มาคำนวณ RP ให้เรา มันจะซ้อนกันมากเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเต็ม limit มันเร็วไอ้ตัวโบนัสตัวเนี้ยนะครับ ส่วนพรีเมียมเนี่ยอยู่ที่ 2,000 ไม่เกินนี้ ต่อเดือนนะครับอยู่เดือนละ 1.7 ล้าน สรุปแล้วก็คือโค้ด1โค้ดเนี่ย จะมี limit การรับอยู่ที่ประมาณ3.2 ล้าน ต่อโค้ดนะครับ
อืม
จ่ายไม่เกินนี้ต่อโค้ด เพราะว่าถ้าไม่ limit การจ่ายตรงนี้มันจะ overpay แน่นอนเพราะมันจ่ายเยอะ คือแผนเขาไม่กักไว้ไม่กักตั้งแต่ต้น ว่าไอ้โบนัสมีอยู่ 5-6 ทาง แต่จ่ายจริงๆเนี่ย ทาง2ทางเพราะอีก 4-5 ทางเนี่ย ตำแหน่งเนี่ยต้องสูงยอดต้องเยอะทำต้องยาก แต่ไอ้แผนนี้มันง่ายเลยยอดสะสมไม่จำกัดชั้น นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกัน overpay ด้วยการ limit การจ่ายสูงสุดเพราะฉะนั้นทุกคนมันจะไปอั้นอยู่ที่3 ล้าน 3 ล้านต่อเดือนเพราะฉะนั้นบริษัทให้สิทธิ์ ว่า1คนเนี่ย เปิดได้3รหัสในชื่อตัวเอง ตัวบนแล้วก็ล่าง2สาย เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเดือนหนึ่งคน10กว่าล้าน ต่อเดือนได้ประมาณ10 ล้านต่อเดือน ใน3โค้ดนะครับซึ่งการจ่ายมันจะจ่ายแบบนี้ครับพี่
ค่ะ
คือเริ่มต้นจริงๆแผนนี้มันเป็นแผนที่ balance ฝั่งซ้ายฝั่งขวาสมมติเราแนะนำ A มาเนี่ยแนะนำตรง850คือของเรา นะครับถ้าเกิดเราแนะนำอีกนะครับแนะนำ B แนะนำ B มาเนี่ยนะครับจะเกิดการจับคู่ คู่หนึ่งจะได้อยู่ที่ 6.25 เหรียญ US ก็อยู่เขาการันตีไว้ที่34 บาท ก็ตกคู่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 212.5 บาทนะครับ แต่ดูถ้าเกิดมีแนะนำไปอีก C นะครับ ตัว 850 เนี่ยยังเป็นของเราเพราะเราเป็นผู้แนะนำตรง แต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดข้างล่างของ A เนี่ยมี C กับ D ขึ้นมาข้างล่างก็จับคู่ A เขาก็ได้ 212 เพราะว่าเขาก็คือ จับคู่ของเขาแล้วเคสของฝั่ง B ก็เหมือนกันเขามี E กับ F เขาก็จับคู่เขาก็ได้ 212 แล้วตัวเราตอนนี้ แผนของเขาเราอยู่บน เท่ากับว่าเราได้จับสองข้างซ้ายกับขวา D กับ E C กับ F ก็จับกัน เราก็ได้เท่ากับว่า2คู่ แต่ A เขาได้1คู่ B เขาก็ได้1คู่เราก็เบิ้ลได้ทั้ง A ทั้ง B ก็คือ4คู่เลย นะครับแต่
อืม
แล้วก็ถ้ามีถัดไปอีกนะครับมีถัดไป จะกี่ชั้นก็แล้วแต่นี่จุดเด่นบางคนก็ดูเหมือนว่าจับคู่ทำไมดูคู่มันน้อยทำไมได้ต่อคู่เนี่ยลงทุนตั้ง 5,000 ทำไมได้คู่แล้วแค่212แต่จริงๆไม่ใช่ แต่จริงๆคือแผนของเขาเนี่ยมันจะต่างกับที่อื่นก็คือ แผนของเขาเนี่ย นะครับของโวเทนเรามันจะเป็นลักษณะไม่จำกัดชั้นอันที่หนึ่ง อันที่สองคือแต่ละชั้นจ่ายเท่าเดิมไม่มีบอกว่าชั้นแรกจ่ายเท่านี้ชั้นสองจ่ายเท่านี้ชั้นสามลดลงลดลงจนถึง9ชั้นนะตัดไม่มี ทุกเม็ดทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา ไม่จำกัดชั้นจับให้หมด นะครับแถมถ้ามีเกินมาเช่นฝั่ง A เนี่ยนะครับเกินมา4เม็ด4จุดฝั่งขวาไม่มีมาจับ ที่4จุดตรงเนี้ยฝั่งซ้ายเนี่ยจับเก็บไว้ไม่ตัดไม่จำกัดเวลาเพราะฉะนั้นแผนของเขามันเลยเป็นแผนการสะสมความสำเร็จสะสมรายได้เพราะมันจะไม่ตัด นะครับไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีฝั่ง B มาแล้วก็จับให้ ยิ่งโอกาสตอนนี้คือมันยังไม่มีใครทำในเมืองไทยน้อย เพิ่งจะเริ่มก็เลยมันโอกาสที่มันจะมาเป็นเยอะๆมันก็มีโอกาสสูงนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้มันมีโบนัสตัวที่3อีกอันหนึ่ง เป็นโบนัสที่ตั้งแต่ตำแหน่งซูเปอร์ขึ้นไปถึงจะได้รับก็คือมีตั้งแต่6ชุดนะครับขึ้นไป เขาจะแยกเป็น2ข้าง ก็คือข้างหนึ่งมี 2,500 CV ข้างหนึ่งมี 2,500 CV ก็คือ10ชุดว่าง่ายๆข้างละ10ชุด เขาก็ให้2 RP 2 RP ก็คือ RP หนึ่งมัน850 2 RP ก็คือ 1,700 นะครับพี่ทุก10คู่ จับกันได้2 RP ทุก10คู่จับกันได้2 RP แต่อันนี้จะใช้รายเดือน
อืม
หมดเดือนจะไม่ได้สมมติวันนี้มาเท่ากับข้างหนึ่งมา20ข้างหนึ่งมา22ก็จับได้22ครั้งได้2อัน แต่2ก็ตัดทิ้งมันเป็นลักษณะแบบนี้เอาสรุปง่ายๆก็คืออันที่อันซ้ายจับคู่เดียว อันฝั่งที่2นะคือจับ10เอาง่ายจับเดียวกับจับ10นะครับมันจะมี2แบบ เพราะไอ้ตัวที่จับคู่RP เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ทำรายได้สูงมาก เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า RP มันจะซ้อนคะแนนมันจะซ้อนกัน downline เราเขาคำนวณเป็นกลุ่ม10อยู่แล้วไอ้10ของเขาก็มาเป็น10ของเราได้ อันนี้คือข้อแตกต่างและก็คือจุดเด่นของเขา เพราะฉะนั้นแผนของเขาเป็นแผน ที่ง่าย ผมมองดูแล้วว่ามันง่าย คนทำสำเร็จมันเยอะในต่างประเทศเขาทำ 3-4 ปี ส่วนใหญ่เขาก็กลุ่ม
อืม
top ก็10 กว่าล้านกันเยอะและกลุ่มมีฝีมือเขายังไม่ใช่แค่ตัวเองอีกนะ กลุ่มที่มีฝีมือของเขาเขาเอาลูกเอาหลานมาต่อเขาเอง
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เอาโค้ชตัวเองนะพี่ ที่ผมได้เจอ ผมคุยกับเจ้าของบริษัทในวันนั้นเขาบินมาที่เมืองไทยผมก็ได้เจอกับ CEO ของเมืองไทยชื่อคุณเต้ไพเซ็งเป็น CEO ที่ดูแลสาขาประเทศไทยโดยตรงซึ่งทำงานกับผมมาเกือบ20 ปี ก็นัดเจอกันกับท่านประธานเจ้าของบริษัทผมมาคุยแนวคิดของเขาถามว่า แนวคิดของเขาเขาคิดยังไงในการทำธุรกิจพอเขาบอกว่าเขาอยากได้แบบไหนตอนที่เขาเป็นเอเจนต์คือเขาโตมาจากเครือข่ายเขาไม่ได้โตมาจากคนรวย เขาสร้างตัวจนรวยยอดขายเป็นพันๆล้านต่อปีเขาโตมาจากผู้จำหน่าย เก็บเงินแล้วก็ มาสร้างธุรกิจเขาบอกว่าตอนที่เขาเป็นผู้จำหน่ายเนี่ยเป็น member เนี่ยเขาต้องการก็คือเขาต้องการแผนที่ไม่เหนื่อย ไม่ต้องรักษายอดไม่ใช่ว่าได้เงินโบนัสมาต้องเอามาซื้อของ เขาก็เลยใช้แผนที่ง่ายๆเขาบอกว่าแผนเขาต้องการให้คนเข้ามาแล้วเกิดรายได้เร็วและรายได้ทันที เขาก็เลยเอาปล่อยไม่กัก แต่ limit การจ่ายไว้เขาบอกว่าเดือนละ10 ล้านต่อคนเนี่ยมันก็น่าจะพอใช้นะ แต่ถ้าเกิดขยันกว่านี้เอาลูกเอาหลานมาแตกออกไปเหมือนทนาย ที่ของมาเลเซีย เขาเดือนหนึ่งเขาก็ได้หลายสิบล้านพอหลายโค้ด และมองว่ามันเป็นธุรกิจสุขภาพ เด็กๆจะมองไม่ค่อยรู้จักการเจ็บป่วยเขาอาจจะไปทำธุรกิจที่มันได้เงินแบบยังไงก็อาจจะถนัดของเขา แต่คนที่อายุ60บวกลบเนี่ย เห็นสัจธรรมชีวิตเยอะว่าสุดท้ายจริงๆแล้วก็เอาหาเงินนั่นแหละมารักษาตัวเอง เพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยมองเห็นโอกาสทางธุรกิจสุขภาพ แล้วก็ที่ผมตัดสินใจทำจริงๆเนี่ยคือผมมองโอกาส เพราะว่าในเมืองไทยมันยังไม่มีใครทำ บริษัทอินเตอร์ ยักษ์ใหญ่อินเตอร์แล้วก็สินค้าระดับพรีเมียม สินค้าเกรดเขาเรียกว่า USP เกรดถ้าในวงการสุขภาพอาหารเสริมก็คือ USP เกรดคือเกรดบนสุด มันยังไม่มีใครทำในเมืองไทยขณะที่ต่างประเทศมีสำเร็จแล้ว โอ้ผมมองว่าจริงๆผมมองว่าRP มันเหมือนจะมันเราไม่ค่อยนั่นแต่พอมองกลุ่มนี้ที่เขาซื้อรถ7 คันซื้อบ้านเป็นหลังหลายหลังเขาเอา RP ซื้อ
อืม
ไอ้ตัวจับคู่เขานี่เขาไม่ได้นั่นแหละเขาเอา RP ซื้อเอา เดือนหนึ่งเบิกหรือว่าจะสะสมไว้สิ้นปีก็ได้พอจริงปุ๊บบริษัทก็จะออกเช็ค ไปจ่ายให้บริษัทรถเลย ไม่ต้องให้คุณไปผ่อนแล้วออกให้ในนามชื่อบริษัทนะไม่ใช่ เขาให้จริงๆเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เลยทำให้ตัดสินใจแล้วพี่เชื่อไหม พอผมเริ่มทำจริงๆเนี่ย ผมไม่เคยทำแผนนี้มาก่อนผมเริ่มรันจริงๆในเดือนสิงหายังไม่ทันครบเดือนเลย ไม่ทันครบเดือนไม่แน่เชื่อผมก็เห็น MLM ในการเริ่มธุรกิจมาเนี่ย สตาร์ทส่วนใหญ่ถ้าสตาร์ทหลักพันหลักหมื่นต้นๆอย่างเงี้ยเขาก็ถือว่าไม่เป็นไรเดือนแรกเริ่มสร้างรากฐานแต่อันนี้ไม่ใช่เว้ย มันไม่ใช่หลักหมื่นต้นๆเว้ยมันกลางๆเลยนะ <laughs> ก็เลย แล้วนับดูจำนวนคนไม่ใช่แล้วเรามาลอง มองแผนย้อนกลับไปแล้วลองจับคู่ดูลอง test manual ดูเรามาจับคู่มันใกล้เคียงกับเขาไหมปรากฏว่าจริงๆแล้วจ่ายเยอะมาก คนหลายคนเวลาเล่าแผนให้ฟังเขามองว่าจ่ายคู่ละ212 บาท มันน้อย เฮ้ยทำไมมันจาก212แต่พอลองรันดูว่า212เนี่ยคือเราใกล้ตัวถ้า212ของข้างล่างที่ไม่จำกัดชั้นไม่จำกัดคน อะไรเกิดขึ้นมหาศาล ตัวนี้แหละคือตัวที่เลยตัดสินใจทำ